สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ArmTanawut ครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้แบบเปิดตัวไปยิ่งใหญ่เวอร์เราก็ต้องแบบว่าเฉลิมฉลองกันสักหน่อยนะเพราะว่าแบบ GOT7 ของเรา comeback GOT7 comeback ทุกคนได้ยินไม่ผิด GOT7 comeback นะจ๊ะแล้วคลิปก่อนหน้าที่อาร์ม react ไปก็คือพูดไปว่าอะไรนะ
น่าจะเป็นการ Reaction GOT7 ครั้งสุดท้ายแบบ
เป็นไปได้ GOT7 comeback ทุกคนแล้วได้ข่าวว่าพี่มาร์คลงทุนเองเลยนะพี่มาร์คจ่ายเงินเองเลยแบบ เปเลยอะโอ้โหเขารักกันขนาดไหนอะทุกคนจะแบบ แล้วก็จะบอกคือบอกว่าอาร์มอะ list ไว้แล้วว่าฉันจะ react อันนี้วันนี้ฉันจะทำอันนี้อันนี้อันนี้พอก็เมื่อคืน GOT7 ปล่อยอันนี้มาป้าก็แบบ อ่ะกูรัดคิวเลยจ้ะกูรัดคิวทุกอย่างเลยจ้ะให้ GOT7 ก่อนเลยจ้ะไม่ไหวแล้วคือเมื่อวานคือกรี๊ดแบบคอจะแตกอะทุกคนมันดีใจแบบไม่ไหวแล้วอะที่แบบ GOT7 comeback อะอยู่ๆเขาก็แบบปล่อยมาปั้งเซอร์ไพรส์มากแล้วแบบกูรัดคิวเลยจ้ะทุกอันอันอื่นก็คือรอ รอเท่านั้นขอ GOT7 ก่อนนะคนอื่นที่แบบมาดูอ่ะครั้งแรกอาจจะแบบ เอ้ยนี่มันแบบเวอร์เนาะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือต้องบอกว่าอาร์มมาเป็นติ่ง GOT7 ขั้นสุดเพราะว่าเป็นวงแรกที่อาร์มตามเป็นวงแรกที่อาร์มติ่งนะทุกคนแล้วแบบเราก็ติ่งมาจนถึงทุกวันนี้แล้ววันนั้นที่เขาหมดสัญญาเรารู้สึกว่า เราเคยบอกไปแล้วเนาะว่า
การที่เขา ย้ายค่ายกันทั้งหมดอะเราว่าโอเคมากๆเพราะว่า JYP สำหรับเราณตอนนี้มันไม่ได้ดีแบบ แต่ก่อนที่เราศรัทธาเขาแล้วอะ
พอวันนี้เขาอยู่คนละค่ายแต่เขากลับมารวมกันได้ทุกคนเขารักกันขนาดไหนเนี่ย เนาะเอ้ยตอนนี้ไม่อยากพูดมากแล้วทุกคนอยากดูแล้วอะไปดูกันเลยเนาะ ทุกคนเขามีซับไทยด้วยว่ะ อุ้ยเขามีซับไทยด้วยเดี๋ยว ฉันจะไปดูอีกรอบหนึ่งเป็นซับอาจจะไปดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคนขอดูแบบไม่มีซับก่อน อ๋อพี่แจ๊ค แกมันเป็นขาวดำนะ โอ้ยคือ
Yeah. 아직 우린 어린 나이 같은데 세상은 어른
มันคือรูปในโพลารอยด์เลยอะ
평생
มีรอยยิ้มทุกคนอะ
철들지 말자. 약속했던 그때 그 시절 우리 잊었나?
โอ้ยมีสีแล้วโอ้ยน้ำตาคลอแล้ว โอ้ยคิดถึง moment แบบนี้อ่ะ จะไม่ร้องไห้ ฉันจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป อุ้ยช็อตนี้สวยว่าพี่มาร์คก็หล่อด้วย
이젠 편하게 이젠 good night. 찬란했던 파란 하늘도 해가 저물어 검게 물들고 어느새 푸른 달이 고개를 들어 말했네
พอเห็นพี่มาร์คหล่อปูน้ำตาหายไปเลยอะทุกคน โอ๊ย วัดไข้เหรอ โอ้ย ถึงภาพจะไม่ชัดแต่ความสัมพันธ์ของเขาชัดเจนกันมาก
여러분, we back again.
네, 우리 팬분들 놀랐죠? 저희가 준비한 선물 어때요?
네, 저희가 다른 거보다도 저희의 마음을 노래로 이렇게 전하고 싶었어가지고
맞아요.
여러분들한테 그죠? 그죠, 여러분?
네, 그리고 저희가 팬분들이랑 약속을 해서 저희가 약속을 지키려고 했습니다.
네, 네, 여러분 잊지 않았죠?
우리와 팬분들은 뭐다?
네, 저희는 언제나 여러분
มีไหมคำว่า get it อะ
할 거니까
มีไหม
항상 함께해요, 여러분들.
Yeah.
โอ้ยมาเป็นภาพคอนเสิร์ตแบบนี้เลยอ่ะฉันอยากไปคอนเสิร์ตสักครั้งในชีวิตนะ นี่ไง มาร์คต้วน ไม่ไหวแล้วทุกคน มัน โอ้ มันทำให้ความคิดถึงมันให้ภาพเก่าๆทำให้ภาพเก่าๆแบบหวนกลับคืนมาภาพที่เราติ่งเขาวันแรกอะทุกคน ภาพที่แบบ อาร์มติ่งเขาวันแรกตอนที่อยู่ม.ปลายอะไรอย่างเงี้ย โอ้มันทำให้ภาพที่เราติ่งเขาวันแรกแบบมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป โอ้เราร้องไห้อีกแล้วมาร้องไห้โชว์ทุกคนอีกแล้วว่า คือ MV มันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยมันมีแค่พวกเขาแล้วก็พวกเขาที่อยู่ด้วยกันอะ มันไม่มีอะไรแต่เราดูแล้วเราอบอุ่นเราดูแล้วเราเห็นถึงความสัมพันธ์ที่มันแบบมันผูกพันกันอะที่มันความสัมพันธ์ที่เรียกว่าครอบครัวทุกคนภาพมันไม่ได้มีอะไรมากมายมีแค่เขาเขาก็เลยเล่นด้วยการที่แบบ ใช้ลูกเล่นในการตัดต่อใส่นั่นใส่นี่เข้าไปทำให้มันดูมีอะไรอะทุกคนแต่เอาจริงๆเราแบบ แค่เขาถ่ายแล้ว ตัดคัดชนคัดก็คือตัดชนจะชนชนนี้เราก็คิดว่า MV นี้มันคือ MV ที่ดี MV หนึ่งเลยอะไม่ได้มองที่ลูกเล่นในการตัดต่อเราไม่ได้มองที่สีภาพหรือเราไม่ได้มองที่อะไรแต่เรามองที่ความสัมพันธ์ของเขาเรามองที่เขาที่เป็น GOT7 นะทุกคน ฉันจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป แต่มันก็ต้องมีความหมายแอบแฝงในนั้นคือแรกๆเปิดมาเป็นสีดำสีดำภาพขาวดำมันคือภาพของความทรงจำ ที่อาคิดนะว่าคือภาพของความทรงจำแรกๆเราเปิดมาด้วยขาวดำปุ๊บแล้วก็ เฟดมากลายเป็นภาพสีมันสำหรับอามันคือ colorful มันคือสีที่แบบ มีชีวิตชีวา มันคือการกลับมาของเขาที่แบบมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยจากภาพขาวดำใช่ไหมมันคือภาพในอดีตที่ทุกคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่พอมัน เฟดมาปุ๊บกลายเป็นภาพสีสันก็คือฉันทำได้นะฉันกลับมาสดใสอีกครั้งฉันกลับมามีชีวิตชีวาในการเป็น GOT7 อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เฟดกลับไป เป็นภาพคอนเสิร์ตที่ เป็นภาพในอดีตเขาก็ใช้เป็นสีขาวดำก็คือ มันคือภาพมันคือความทรงจำของเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีทิ้งท้ายด้วยการที่เขาออกมาพูด อะไรของเขาเราจะดูไปเป็นเราจะดูซับเนาะ แต่สิ่งที่เราหวังก็คือเราอยากได้ยินมันคือประโยคทักทายของ GOT7 ประโยคทักทายของ GOT7 นะทุกคนเราอยากได้ยินอีกสักครั้งแต่เราไม่รู้ว่า มันเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่เราอยากได้ยินเขาพูดอีกสักครั้งหนึ่งนะทุกคน มันเป็นประโยคที่เรารู้สึกว่า เราคิดถึงมันจริงๆนะทุกคนฉันจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป ตรงนี้ขอไปดูแบบซับไทยอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ถึงแม้เราจะร้องไห้ฟูมฟายขนาดนี้ react ครั้งนี้จะเงียบๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าแบบ มันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราต้องกรี๊ด
아직 우린
นะ
어린 나이 같은데 세상은 어른이라 부르네. 평생
มันคือความจริงไม่ทุกคนมันคือความจริงมันคือความจริงในประโยคแรกอะเราอะรู้สึกว่าตัวเราเองอะเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาเรารู้สึกว่านิสัยของเรามันยังเหมือนตอนที่เราเด็กๆอะทุกคนแต่โลกภายนอกที่มองเรากลับมาคือเราโตขึ้นด้วยอายุ ด้วยลักษณะภายนอกของเราอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คนอื่นเขามองว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะอย่างเงี้ยอย่างอาร์มเข้าใจดีเพราะว่าณตอนนี้อาร์มกำลังจะก้าวผ่านคำว่านักศึกษาไปเป็น วัยทำงานนะทุกคนมันก็เลยรู้สึกว่า แต่ความจริงในใจเราในตัวเราเรายังรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นนิสัยตอนที่เราอยู่ม.ต้น ม.ต้นคือเกือบจะขึ้นม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยยังนิสัยแบบนั้นอยู่เลยอะแต่ว่าคนที่มองเราก็คือมองเราว่าเราเป็นผู้ใหญ่ละ เราก็พร้อมทำงานละอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆในใจเรายังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
우린 철들지 말자. 약속했던 그때 그 시절 우리
อุ้ย
잊었나.
เสียงจินยองอะ เขาแต่งให้กาเซ่แหละฉันรู้
기억해 지금도 그댈 널 위해 부를게 널 위해 부를게 널 위해 부를게 남아있는 날도
ก็คือเขาจะร้องเพลงให้เราฟัง ในเวลาที่แบบมันยังเหลืออยู่ในที่เขาสามารถจะร้องเพลงให้เราฟังได้ทุกคนมันก็คือ คิดว่ามันก็คือเขาจะร้องเพลงให้เราฟังตลอดทั้งชีวิตของเขาที่เขายังมีชีวิตอยู่อ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามเขาจะกลับมา ร้องเพลงให้เราฟังเขาจะกลับมาเป็นGOT7ให้เราได้ดูกันในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
위해 부를게. 세상이 끝나도 오랜 시간 우리 함께 했던 건 아무 이유 없이 놀아서 그래. 오랜 시간 지난 후에도 여기 나와 함께 있어줄래.
ประโยคนี้แบบ โอ้ย มันโดนใจมากเลยอ่ะมันแบบ เฮ้ยมันแต่มันก็รู้สึกผิดอาร์มก็รู้สึกผิดกันคือ เขาทำทุกวันนี้ก็เพื่ออากาเซ่ทุกคนอ่ะ เขาทำทุกวันนี้ก็เพื่อเราแล้วเขาก็ยังจะถามเราว่า ถ้ามันไปถึงเวลานั้นอ่ะคุณจะยังอยู่กับผมไหม ถ้าไปถึงเวลานั้นอ่ะเราอะอากาเซ่อะจะอยู่กับเขาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำให้อาร์มแบบ แอบรู้สึกผิดที่ มันมีช่วงเวลาที่เราอะ ไปติ่งวงอื่นด้วยทุกคนแล้วเราก็ลืมGOT7ไปในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราคิดว่าทำไมเราไม่ อยู่กับเขาตลอดไปคือการที่เราออก ไป ชอบวงอื่นด้วยไปอยู่ด้อมอื่นด้วยมันไม่ได้ผิดทุกคนแต่เราอย่าลืมเขาที่ เป็นที่รักของเราอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องการกำลังใจจากเรานะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเรามันก็ไม่มีความหมายอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราถ้าไม่มีเขามันก็ไม่มีความหมายเหมือนกันนะทุกคน
여러분, we back again.
네, 우리 팬분들 놀랐죠? 아, 저희가 준비한
ไวมาก
네, 저희가 다른 거보다도 저희의 마음을 노래로 이렇게 전하고 싶었어가지고 여러분들한테, 그죠? 그죠, 여러분?
네, 그리고 저희가 팬분들이랑 약속을 해서 저희가 약속을 지키려고 했습니다.
네, 여러분 잊지 않았죠?
우리와 팬분들은 뭐다?
하나!
네, 저희는 언제나 여러분을 위한 앙코를 계속 할 거니까
พวกคุณเป็นหนึ่งเดียวตลอดพวกคุณไม่เคยแยกออกจากกันพวกคุณคือ
항상 함께해요, 여러분들.
หนึ่งเดียวพวกคุณคือครอบครัว
널 위해 부를게. 시간이 지나도
แค่ให้คำว่า Encore Encore ในคอนเสิร์ตมันน่าจะมีพลังเยอะเลยเนาะ
남아있는 날도.
เนี่ย นะทุกคนมัน เราไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เราขอพูดออกจากใจของเราว่าเราขอบคุณที่ มีGOT7ในทุกวันนี้เราขอบคุณที่เขาพยายามจะกลับมารวมตัวกันให้ได้ถึงแม้เขาจะ มันจะยากยากแค่ไหนแต่เขาก็ยังจะกลับมารวมตัวกันให้ได้เพื่อรักษาคำสัญญาที่ไว้ให้แฟนๆเพื่อทำให้แฟนๆหายคิดถึงเขาเพื่อทำให้GOT7ยังคงอยู่ตลอดไปอะทุกคน เราขอบคุณมากจริงๆ ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำให้มันเกิด MV นี้ขึ้นมาไม่ว่าใครก็ตามที่มันทำให้เกิด ปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะทุกคนเข้าใจปะ แล้วเราก็ต้องขอบคุณที่เขาเป็น แรงผลักดันในชีวิตเราทำให้เราแบบอยากจะแบบว่าถ้าเรียกว่าใช้ชีวิตต่อไปมันก็คงจะเวอร์เกินไปเนาะ เขาเรียกว่าทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันนะ คือแบบในช่วงเวลาที่ เราได้ติ่งเขาอะมันมีความสุขมากเลยที่เราดู รายการเรียลลิตี้ของเขาดูเพลงของเขาแล้วแบบพอเขา comeback เราก็ต้องมาเอาละฉันก็ต้องมานั่งรอดูแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยตอนที่เขาปล่อยรูปโปสเตอร์ออกมาอ่ะฉันก็หวีดแล้วว่ามันจะออกมาเป็นคอนเซ็ปต์ไหนฉันก็ต้องคิดต้องอะไรอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยมันทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นมากในด้านของความคิดในด้านของการวิเคราะห์อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เรายิ่งมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรามากๆคือเราอะ คืออ่านเรียนนิเทศใช่ไหมทุกคนมันก็ต้องฝึกฝนในการครีเอทีฟฝึกฝนในการ พัฒนาตัวเองในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยแล้วGOT7มันช่วยอาร์มได้แบบ อย่างดีอะทุกคนก็คือดู MV ของเขาแล้วก็วิเคราะห์ดู MV ของเขาบางครั้งแล้วก็เอาไปเป็น reference ในการทำงานอะไรต่างๆของเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันเรียกว่าเป็นประโยชน์มากๆทุกคนอาจจะมองว่าการติ่งมันเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระใช่ไหมแต่สำหรับอาร์มการติ่งมันคือการพัฒนาตัวเองมันคือการที่ทำให้เรามีความสุขในแต่ละวันอะทุกคน ถ้าแบบวันไหนเราแบบไม่ได้มีความสุขฉันไม่ได้เจอความสุขฉันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เลยอย่างเงี้ยแต่เพียงเราเปิดโทรศัพท์เปิดคอมเปิดอะไรก็ตามที่ทำให้เราเห็นGOT7ทำให้เราเห็นอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขขึ้นมาได้ทุกคนเข้าใจปะ มันเศร้านะที่เรานึกไปถึงตอนที่เราแบบ ความทรงจำเก่าๆตอนที่เราแบบติ่งกับเขาแรกๆอะไรอย่างเงี้ย แม้ช่วงนั้นมันจะมีความสุขแต่เราก็เศร้าที่เราแบบ ผ่านจุดนั้นมาแล้วอะมันผ่านจุดนั้นเราอยากกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แบบตอนที่มันสดใสตอนที่เขายังสดใสกันอยู่ แล้วแบบ มาตอนนี้มันก็เป็นได้แค่ความทรงจำแล้วมันก็ผ่านมาในช่วงที่อย่างพูดไปว่าอาร์มติ่งมาหลายวงเนาะ แต่ก็จะได้ไปวงแรกอาร์มติ่งมาหลายวงแล้วเราก็มีช่วงเวลาที่เราแบบทิ้งเขาไว้ตรงนั้นที่เราแบบไม่ได้ตามเรียลลิตี้อะไรแต่ว่าเราก็ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราไม่ได้ตามเรียลลิตี้ไม่ได้ทำอะไรเหมือนก่อนแล้วเราก็รู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมฉันถึงทำแบบนั้นวะอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเวลานั้นเราไม่ได้เห็นค่าของเขาไงทุกคน พูดตรงๆจากใจเลยว่าตอนนั้นเราไม่ได้เห็นค่าเขาแต่ว่าณตอนที่เขาแยกจากกันอะ มันทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าแบบ นั่นแหละมันคือการที่แบบเห็นค่าในวันที่สายไปจริงๆอะทุกคนแต่GOT7กลับมาแบบนี้แล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้สายไป ณตอนนั้นเราคิดว่ามันสายไปแล้วแต่ณตรงเนี้ย
มันไม่ได้สายไปสำหรับเราเลยอะไรอย่างนี้ เราแบบทำยิ่งอยู่แล้วเรายิ่งแบบยิ่งรัก GOT7 ขึ้นไปอีกอะทุกคน เราอยากเห็น moment ที่เขาอยู่ด้วยกัน บ่อยๆเราอยากเห็น moment ที่เขาอยู่ด้วยกันแบบ ทุกวันอะเชื่อว่าทุกคนที่เป็นอากาเซ่หรือว่าใครก็ตามที่รัก GOT7 นะก็ต้องคิดเหมือนอาร์ม มัน ไม่รู้ว่า react หรือเปล่าแต่ น่าจะเป็นคลิปที่มาพูดความในใจเนาะทุกคนอาจจะงงว่าเอออีนี่มันพูดอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อาร์มด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย พูดผิดพูดถูกเลยทุกคนจะร้องไห้แล้ว